ไปบ้านสวนนะคะ วันนี้วันที่ 12 เนอะก็ นี่เราก็พามาแก๊งใหญ่เลยนะคะขนมาหมดทั้งบ้านเลยนะ สมาชิกก็ ยังหลับสบายนะคะ ส่วนเราสองคนนั้น หลับไม่ได้นะ <laughs> วันนี้จะพาไปเส้นไหนคะ วันนี้มอเตอร์เวย์เปิดฟรีนะคะ เดี๋ยวจะลองไปเส้นมอเตอร์เวย์นะคะ เขาก็จะมีป้ายบอกทางเป็นระยะระยะนะ นี่ป้ายเตือนนะคะ ข้างเสานะ เขียนว่ามอเตอร์เวย์ M81 นะคะ แต่เขาบอกว่าห้ามรถสูงเกินเท่าไหร่นะคะ 2 เมตรเท่าไหร่ 2 เมตร 80 นะคะ อ๋อ นี่ไงเนี่ยเห็นไหมเขาจำกัดความสูงเนี่ยก่อนขึ้นสะพาน 2 เมตร 80 วิ่งไวมากจับไม่ทันกันทีเดียว โอ้ย อีเกียนะ อันนี้อีเกียบางใหญ่ใช่ไหมป๊า มันก็จะดูวุ่นวายหน่อยนะตรงนี้นะ งงๆนะสะพานเยอะแยะมากมายนะ ก็จะตื่นเต้นหน่อยนะ เลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> จะเลี้ยวผิดนี่นะ ไกลเลยนะ เพราะว่าเคยเลี้ยวผิดมาแล้ว สองข้างทาง ก็จะเป็น ทุ่งนา ดอนตูมนครปฐม นั่นน่ะสิ เราต้องออกอันไหนอะคะ สิรินันท์ สุดท้ายเราก็มาโผล่ที่เพชรเกษมแล้วเราเจอ ไม่เจอร้านนั้น นั่งมองร้าน
อยากนอนกับหลานมากป้าบอก
แต่ยังไม่หายคิดถึงก็เลยยังไม่ไปสักทีนะ
โอ้
แล้ว ด้วยรู้ได้
วันนี้แม่ครัวทำเมนูอะไร ฮะ
เดี๋ยวน้ำค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำอุ้ยอ้าว
ไม่เอา
ก๋วยเตี๋ยวน้ำเนี่ยอร่อยไหมกินได้ไหม
ทานได้ค่ะ
ทานได้ทาน
ทานชามนึงไม่อิ่มค่ะเอาต่อได้ค่ะ
อะไรนะ
ทานชามนึงไม่อิ่มก็เอาต่อได้ค่ะ
อ๋อนึกว่าทานได้ก็ทานทานไม่ได้ก็ไม่ต้องทาน ยังไม่ได้เปิดร้านก็มีออเดอร์นะ เส้นเล็ก2เส้นบะหมี่1 เดี๋ยวจะพามาดูไอ้คอกที่ทำไว้ใหม่นะสำหรับ อะไรนะทำปุ๋ยนะ นี่นะคะ ที่ทำไว้นะสำหรับทำปุ๋ย ใหญ่ไหมอ่ะใหญ่หรือเล็กเนี่ย <laughs> ก็ดูใหญ่นะแต่ว่าจะทนทานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวจะขน ดินที่ตักจากตรงนู้นมาลงตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูฝรั่งกันนะ ว่ายังมี ลูกไหนเหลือรอดบ้างไหม จะโดนหนอน <laughs> หนอนมันกินลูกหนอนมันเยอะมากขอบคุณลูก อ่ะไปช่วยน้อง นี่นะ ลูกเล็กนะลูกเล็กติดเดียวติดเดียวเลยนะเผอิญเด็ดออกมาแต่ว่ากินได้แล้วนะ เดี๋ยวจะมาให้ พี่เขาชิม ฮัลโหลฮัลโหล พอดีเด็ดผิดค่ะแต่ปรากฏว่าหาลูกมันไม่เจอนึกว่าเน่าหมดแล้ว นี่ อ่ะ
อืม อืมอืม
ลูกโทรมาทำไม
ฮะ อืม
กาด
เอาว่ามันสุกแล้วมันหล่นแล้วนะ
เป็นไงคะ เป็นไง
หวานเจี๊ยบเลย
อร่อยเนอะเนี่ยดูสิลูกมันเล็กนิดเดียวอะแต่มันกินได้แล้วอะต้องเด็ดไปเลยไหม มะม่วงนี้นะ เดี๋ยวจะเก็บไปให้หมดเลย แล้วเอาไปบ่มเอาดีกว่า ฮะ นี่ สุกลูกหนึ่งนะคะอีกลูกหนึ่งยังเขียวๆอยู่นะแต่ว่ามันเป็นลายแบบเนี้ยเก็บไปเลยนะคะ อะไรนะน้ำดอกไม้สีทอง เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไม่ได้มานะคะก็จะไม่มีคนเก็บเนาะ เปิ้ลเก็บไปเลย ฮะ เก็บไปเลยดีกว่าเพราะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไม่ได้มา มาดูมะม่วงแรดต้นนี้ดีกว่า ว่าจะเก็บได้กี่ลูก นี่ ได้เยอะเลยนะคะไปเก็บมะม่วงแรดกันต่อ นี่ ลูกนี้นะคะมะม่วงแรดนะ น่าจะอร่อยด้วยอ่ะเพราะว่าหัวเขาเหลืองเลยนะนี่ <laughs> เดี๋ยวดูซิว่ามะม่วงแรดจะได้กี่ลูก หืม
น้องแรด
<laughs> โอ้อันนี้จะแบ่งให้ใครไหม แบ่งให้ใครไหม
กินเองก็ไม่พอแล้วกินเองก็ไม่พอแล้ว
กินเองก็ไม่พอแล้ว คือมะม่วงแรดแต่ไม่ให้ใครนะแต่น้ำดอกไม้จะแบ่งก็แบ่งไปนะ คือมะม่วงแรดนี่ห่วงมากนะ เนี่ยอีกนิดหนึ่งหนึ่งสอง โอเค เอาที่ตัดกิ่งมาตัดกิ่งนี้ ต้องเล็มมั่งเนี่ย
ไม่เอามา
ครึ้มนะเหมือนฝนใกล้จะตกนะแล้วก็ร้อนมากด้วย อยากได้กระบะ ใส่มะยมนะเดี๋ยวจะหา เดี๋ยวมีเด็กมาส่งกระบะ มาแล้ว มาแล้วเด็กส่งกระบะ ไปทางนู้นโถ ส่งถึงที่เลยนะ ฮะส่งกระบะอย่างเดียวไม่ช่วยเด็ดใช่ไหมคะ ส่งกระบะอย่างเดียวนะไม่ช่วยเด็ดนะ มะยมเยอะมากนะเด็ดไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเลือกเนี่ยคือโดนมันก็ร่วงแล้วอ่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพามาดูนะคะมีต้นทับทิมด้วยนะแต่ว่าจำไม่ได้อะว่าทับทิมอินเดียหรือทับทิมตูนิเซียนี่แหละแต่คือลูกมันเล็กนะมันเหมือนทับทิมไทยธรรมดาเลยนะคะเขาก็ออกลูกแล้วนะนี่ต้นนี้นะคะต้นนี้ออกหลายลูกเหมือนกันเนี่ยดูสิคืออันนี้ไม่ได้ห่อนะคะลูกมันเล็กๆแบบนี้นะมันจะลูกใหญ่เหมือนเวลาที่เราซื้อในตลาดหรือเปล่าอ่ะ ปลูกเพราะว่าน้องแฝดชอบกินไงคะนี่อันนี้นะ ออกลูกแล้วนะแต่ลูกเขาไม่ใหญ่เลยนะ เนี่ยอันนี้ออกลูกเยอะเลยนะคะ หลายลูกเลยนะ แล้วก็มี มะยงชิดนะเปิ้ลปลูกไว้หลายต้นเลยนะคะก็ยังไม่ได้ <laughs> คือนี่อันนี้นะต้นนี้นี่ งามเลยนะใบงามมากเลย <laughs> แต่ว่าเขาไม่โตนะแต่เขาก็ไม่ตายนะคะเนี่ยคือใบงามเลยนะคะอันนี้คือมะยงชิดนะ คือมันจะมีต้นอันนี้คือมั่นใจว่าเป็นมะยงชิดแน่ๆเพราะอะไรไหมเพราะว่าเรา คุณปู่อะค่ะเขาเพาะเลยนะคะเขาเพาะจากเมล็ดมะยงชิดนะคะแล้วก็มีพี่ที่รู้จักนะคะเขาก็เพาะมาให้นะแล้วก็เอามาลงที่สวนนี่แหละปลูกไว้หลายต้นเลยปีนี้สั่งกินไปหลายบาทแล้ว กลางวันวันนี้ มาม่าก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคลุกไปละ <laughs> ของมาปังก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะคือเครื่องเนี่ยตักเต็มที่เลยนะ ฝนตกนะคะ ไม่แรงนะแต่ว่าหนาเม็ด บรรยากาศดีมาก วันนี้เด็กๆมานะบ้านสวนบรรยากาศดีมากๆ ตกไม่เยอะนะคะแต่ว่า อะไรนะ เม็ดเล็กๆแต่ว่าหนาเม็ด ไม่ตกลงมาสู้อ่ะ ตรงบ้าน มีดอกไม้ด้วยนะ นี่ได้มะม่วงเยอะขนาดนี้เลย ฝั่งนี้มะม่วงแรดฝั่งนี้มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองแต่ว่าไอ้บางลูกอะมันยังเขียวอยู่แต่ว่าเก็บมาก่อนนะคะเพราะว่า มันมีบางลูกที่เราอาทิตย์ที่แล้วเราไม่เก็บอะแล้วมันเน่านะมันร่วงใต้ต้นอะ2ลูกเสียดาย อาทิตย์นี้ได้กล้วยอีกแล้วนะ ได้ไป2เครือนะคะ แล้วก็มีชะอมด้วยนะชะอมก็เยอะนะคะ เนี่ยเครือนี้เครือใหญ่มาก เครือนี้ใหญ่นะแม่เนาะ ใหญ่เบ้อเริ่มเลยอ่ะ <laughs> ร้อนอ่ะดิตัดตรงนี้อ่ะ ตัดกล้วยนะ จะสำเร็จไหมเนี่ยฮะ <laughs> ปากเปิดเบี้ยวหมดแล้วนะ นี่มายม ได้เท่านี้ แล้วเราก็จะมาเก็บผักสลัด ช่วงนี้ทำไมสลัดมันยืดอะป๊า ผักมันยืด แต่ว่ามันงามนะคะล็อตนี้ โอ้ยกรอบกึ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 บ จะสำเร็จไหมนะ ตัดกล้วยเสร็จนะเหงื่อแตกเลยนะสิ้นเลยอ่ะโอ้โห
แม่ที่พ่อบอกมีไอ้อันก่อนเนี่ยพอเอาไปมันแบบสุกแล้วสวยน่าดูเลย นะ
ล็อตเก่าเก็บไปแล้วนะ ก็เตรียมลงล็อตใหม่เลยนะคะ น่าจะเป็นมิกซ์สลัดนะถ้าเดาไม่ผิด
แม่มันยังไม่โผล่เลย
แต่ว่าใบมันเหมือนกันไหมคะป๊าป๊าหรือว่ามันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนก็คงเป็นมิกซ์สลัดละค่ะ
หายแล้วใส่น้ำหลุดหรือเปล่านะ
ไม่ใช่
ต้นกระแดง เนี่ยมีต้น
นี่ถ่ายแบบวัยรุ่นนะ ถ่ายแบบวัยรุ่นเธอถ่ายจากข้างบนไหนเงยหน้าหน่อยสิคะ <laughs> ปิดประตูให้แม่ด้วยสิแม่ไม่ได้ปิดประตู
สบายไหมคะคุณพี่หญิง
บางแสน
ทำไมคะคนแน่นเหรอ ไหลเหรอไหล
ไม่ใช่
อะไร อ๋อหนูน้อยกินของตัวเอง มาแล้วจานแรก ต้องมีช็อต
นะทำไมวะ ฮะ
เข้าไปไว มาก
ฮะ
ชาบูไทย มียำกระเจี๊ยบแล้วก็ยำวุ้นเส้นด้วยนะคะ ลืมถ่ายวันนี้น้องพิยากินกุ้งไป1 โล ดูในจานน้องพิยามีแต่หางกุ้งนะ อืมจ้ะ
อ๋อเป็นนางแบบ
เป็นนางแบบ มันจะเจอ กินข้าวเสร็จแวะเซเว่นกินไอติมกันอีกนะ อือหือกลับถึงบ้าน3 ทุ่มนะ มีคนจุดพลุด้วย
สบายไหมคะคุณพี่หญิง
<laughs>
ดอกจัน